สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิงหนานผักค่ะ กะหล่ำปลีค่ะกะหล่ำปลี เก็บไปแล้วค่ะเหลือซ้ำนี่ล่ะจงไว้ถ้ากิน เป็นหัวเป็นเงาเป็นกอ จุ่มจิ้มกันอยู่เป็นแถวงามค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่าปลูกผักง่ายต้องลองเฮ็ดเบิงเด้อค่ะพี่น้อง บ่ยากแล้วก็บ่ง่ายคันเฮาฮู้จักวิธีการ บำรุงรักษาฮู้จักวิธีการเฮ็ดนะคะ หลักการนี่ เตะถิ่มเขาปาโลดหาลังเทื่อหลักการลองเฮ็ดตามหนังสือพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้ผลค่ะจนกว่าสิลองลงมือเฮ็ดเฮาสิฮู้ปัญหาอุปสรรคนะคะจังปลูกกะหล่ำปีนี่กะหล่ำปีปลอดสารพิษเด้อค่ะพี่น้อง นี่หัวนี่เป็นสีม่วงๆจังซี่คันไปอ่านเบิ่ง พืชผักชนิดใดเป็นสีม่วงขาดสารโพแทสเซียมเพิ่นสิว่าจังซี่เด้อีหยังล่ะโพแทสเซียมพี่น้องฮู้จักอยู่บ่คันเกษตรกรผู้มีความรู้เพิ่นก็สิฮู้จักธาตุหลักแม่นบ่ค่ะ เอ็น พี เค ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะโพแทสเซียมเนี่ยบำรุง ดอกผลเนาะค่ะเนาะกะหล่ำปีเนี่ยเป็นหัวนะคะเป็นหัวแต่อยู่บนดินนะคะ เป็นกอจังซี่ ก็สิต้องการธาตุ ทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสเนี่ยฟอสฟอรัสกับบ่หลายปานใดนะคะอาจใส่น้อยๆ นะคะแล้วก็ โพแทสเซียมสิหนักหน่อยนะคะ อันนี้คือสูตรปุ๋ยนะคะโดยทั่วไปแต่แปลงนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะพี่น้องใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ พี่น้องสิเห็นร่องรอยของ ฟางนะคะที่เอามากลบเพื่อสร้างความชุ่มชื้นนะคะสิเห็นร่องรอยของปุ๋ย ธรรมชาตินะคะ อ่า แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงพี่น้องแนมเห็นมดไตอยู่แม่นบ่คะ แน่ แนมเห็นหนอนเจาะใบ อันนี้เฮาเรียนมาตั้งแต่น้อยๆเฮาก็สิฮู้ว่าครูบอกว่าผักได้มีแมลงมีมดมีหนอนเจาะแสดงว่าผักนั้นปลอดภัย คันเจาะหลายๆเกษตรกรก็สิซ้ำใจแม่นบ่มาสิบ่เหลือหยังมันบ่ค่ะคุณครูขา นี่ นั่นเป็นทฤษฎีหลักการนะคะเนาะ อันนี้ก็หนอนเจาะอีหลีค่ะพี่น้องแต่เพิ่นห่อทางในนี่แน่นกวักนะคะ จับดูคลำดูก็รู้ว่ากะหล่ำปลีส่วนนี้นี่สมบูรณ์นะคะ อ่า ปลูกไว้แจกพี่แจกน้องค่ะ อันผู้เว้าอยู่นี่บ่แม่นเจ้าของสวนหรอกค่ะพี่น้อง เป็นสวนเอื้อยเพิ่นนะคะเฮากะมาถ่ายทำ พูนเจ้าของสวนเพิ่นพูนค่ะ เจ้าของบ้านของแท้ค่ะกำลังทำความสะอาดบ้าน วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะวันหยุด วันหยุดพี่น้องเฮ็ดอีหยังกันแน่เม่นมาแน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามช่องครูตักเนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ